เหมาะไหม ช่องเจ็ดปั้นพิ้งค์พลอย เป็นตัวแม่ยุคนี้ เพิ่งจบลงไปสำหรับละครสุดเข้มข้นอย่างสามีชั่วคืน ที่ออนแอร์ทางช่อง เจ็ด เอช ดี นำแสดงโดยยูโรยศวรรษ พิ้งค์พลอยปภาวดี เรียกได้ว่าเข้มข้นสุดๆไปสำหรับคุณกษะและคุณชนพรรษาเข้าซะแล้ว โดยเฉพาะคุณกษะและพรรษาเล่นเราอินจนน้ำตาเหมือนเป็นคุณชนพรรษาเองเลย วันนี้เราเลยจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับคุณชนพรรษา หรือพิ้งค์พลอย ปภาวดีชาญสมร สาวหน้าหวานกันค่ะ สาวพิ้งค์พลอยเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบห้า ปี โดยที่มาของชื่อเล่นพิ้งค์พลอยได้เล่าว่ามาจากคุณแม่บอกว่าตอนคลอดออกมามีตัวสีแดงแดงชมพู และคล้ายวันเกิดวันอังคารด้วย เลยเกิดมาเป็นที่มาของชื่อพิ้งค์พลอยนั่นเองค่ะเก๋มากๆเลยนะคะ ซึ่งพิ้งค์พลอยเกิดที่จังหวัดกรุงเทพมหานครและมีน้องสาวอีกหนึ่งคน ซึ่งส่วนตัวเป็นคนนิสัยสนุกสนานร่าเริง และนอกจากนั้นยังมีความสามารถพิเศษอย่างรำมวยอีกด้วย ทั้งนี้พิ้งค์พลอยยังมีตำแหน่งเป็นถึงดาวมหาวิทยาลัยด้วย ด้วยเรียกว่าทั้งสวยและเก่ง ปรบมือให้รัวๆเลยค่ะ สำหรับสาวพิ้งค์พลอยเป็นสาวหน้าหวาน แต่ไลฟ์สไตล์จะออกแนวลุยๆเท่ๆ พิ้งค์พลอยชอบกินและชอบท่องเที่ยว โดยสาวพิ้งค์พลอยจะชอบเที่ยวภูเขา อย่างดอยอินทนนท์ ชอบเที่ยวสไตล์ลุยๆ นอนเต็นท์ที่ดื่มด่ำบรรยากาศพร้อมครอบครัวมีเป็นเวลาว่างค่ะเส้นทางเข้าสู่วงการบันเทิง พิ้งค์พลอยได้เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการประกวดเวทีไทยซูเปอร์โมเดลปี สองพันสิบห้า โดยเข้ารอบผ่าน สิบ คนสุดท้าย จากนั้นก็ได้เข้ามาย้ายสังกัดเข้าช่อง เจ็ด เอช ดี และมีละครเรื่องแรกคือเรื่องยืดฟ้าหัดพิกัดรัก รับบทเป็นมีนาแฟนสาวของการัน และด้วยว่ามีเหล่าบรรดาแฟนๆละครเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมากในเว็บไซต์พันทิป ดอท คอม กันมากมาย ไม่ว่าในหัวข้อกระทู้ที่ชื่อว่าพิ้งค์พลอยปภาวดีถือว่าเป็นอีกนางเอกช่องเจ็ดที่ดันมากที่สุดใช่ไหม ได้มีแฟนละครคนอื่นเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างคับคั่ง และเป็นละครฟอร์มดีทางนั้นพระเอกที่มาประกบก็ท็อปขึ้นเรื่อยๆ ล่าสุดก็เจอกับบูมธันวา เรื่องต่อไปอาจจะได้เล่นกับเวีย